สวัสดีขอเก้าหก
เราจะมาเล่นอะไรกันครับวันนี้เด็ก
วันจะมาเล่นขายของ
ๆไปกันเลยไปกันเลย
นั่นน่ะ ไปกัน เราแต่งได้เลย คุณคะต่อแถวค่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ
เล่นอะไรกันคะเด็กๆ
เล่นแต่งหน้ากันอยู่ค่ะ
เต้นคาเฟอีนให้หน่อยร้องได้ไหม
อาลันปีกา แล้วก็ตัด อะไรดีนะออกค่ะสวัสดี มือทาทางโกปากซอยบา ลาเตลาเต แล้วแต่งหน้าตา
เล่นได้เลยเก่งจังเลยเล่นได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะแก้ม เดี๋ยวทาให้ลูกมุลีนดีกว่ามาค่ะ และ กลับบ้านกันนะคะคุณค่ะ เดี๋ยวลูกคุณต้องแต่งหน้าก่อนนะคะไปดู โอเคไหมคะค่ะวันนี้ค่ะไปสีม่วง สีม่วง ค่ะได้เลย ทาก่อนเลย
ทาอะไรคะ
อาลีค่ะ เดี๋ยวเล่นออกมาค่ะเดี๋ยวเล่นออกมา
ไปทาเสร็จแล้วไปเดินแบบให้ดูหน่อยค่ะ
ยังไม่เสร็จนะคะต้องเขียนคิ้วแล้วก็ต้องตกปากกดตา
โอ้เขียนคิ้วก็เป็นเหรอ
ได้แล้วค่ะไหนดู ยังไม่เสร็จ พี่รอน้องมุลีนมาค่ะหน้ามาเลยค่ะ
อ้าวน้องอ้วนมาทำอะไรคะ
ต่อไปทารองพื้น เสร็จแล้วยังทารองพื้นอยู่เลยเสร็จแล้วยังคะ ทาเลยค่ะทารองพื้น แล้วก็เอารอได้เลยคุณคะ คุณ เท่าไหร่คะนี้ อ่านมาดูสิคะ อันนี้เท่าไหร่ค่ะ เท่าไหร่ เอาไปอย่างเดียว
แต่งเสร็จแล้วไปเดินแบบได้เลยค่ะไปเดินแบบให้ดูหน่อยค่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเท่าไหร่คะ แป๊บนึงนะคะท่านลองซื้อเท่าไหร่คะ มาค่ะเดี๋ยวทานให้ไหม20 บาท สงสัยเยอะหลับนอนไป
แล้วทำไมสวยจังเลยคะ จะไปเที่ยวไหนล่ะคะ
นั่งค่ะ ได้เลยนะคะ ลุกขึ้นค่ะ มาค่ะขยับเข้ามาที่นอนค่ะ ขยับขึ้นมาค่ะที่นอนค่ะ ยืดขึ้นนิดนึงยืดขึ้นนิดนึงมุกเรียนยืดขึ้น มุกเรียนยืดขึ้นนิดนึงยืดพอแล้วขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นเลยขึ้นอีกขึ้นไปเลยยืนขึ้น
ทำไมอ้วนสวยจังเลยคะ
นี่ ค่ะ เสร็จแล้วยัง หนูเริ่มอาหารตรงนี้ก่อนนะ กุ้งมันอร่อยไหม
สวยแล้วค่ะ
ยังไม่สวย เขียนคิ้วต่ออีก นี่ค่ะลบออกนิดนึง ลบยังไม่ได้เขียนเลยพรุ่งนี้อย่าทำตามเมี่ยวล่ะ
อ้าวดินสอเขียนคิ้วเหรอคะเนี่ย
เขียนแล้วสวยไหม
โอ้สวยจังเลย
เขียนคิ้วต่อนะคะ เขียนคิ้วค่ะรู้จักเขียนคิ้วไหมคะ หนูขอเป็นหลุมด้วยหน่อยได้ปะ ได้ อันนี้เรียกกันเลย
เสร็จแล้วยังคะ อาจจะแต่งตัวไปเที่ยวไหนเนี่ย
ไปเที่ยวกรุงเทพ
เหรอ
วันหนูจะไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลเหรอ
นี่ต้องไปเที่ยวกรุงเทพ
เดี๋ยวแล้วถ้าเสร็จแล้วบอกกับบอลนะคะ โอเคบ๊ายบายคุณผู้ชมหน่อยบ๊ายบายหน่อยไปแล้วพอแค่นี้ก่อนนะ โอเค